สวัสดีครับ ต่อจากคลิปการสร้างนาฬิกาอย่างง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเมนูสำหรับใช้ในการตั้งเวลาให้นาฬิกา เราจะเริ่มจาก บล็อกของนาฬิกาเลยนะครับ ถ้า สังเกตดีๆนะครับ นาฬิกาคลิปที่ผ่านมายังมีการแสดงผลที่ยังไม่ถูกต้องอยู่ในจังหวะที่ เวลา นาทีน้อยกว่า 10 นะครับ เพราะนั้นมันจะมีการแสดงผลที่เลื่อนไปเลื่อนมา เพราะนั้นเราจะเพิ่มนะครับแก้ไข นะโดยการตรวจสอบว่า เวลาเนี่ยมันน้อยกว่า 10 หรือไม่นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า 10 เราจะใส่ 0 ก่อนนะครับ เราจะพิมพ์ 0 ออกมาก่อน ครับ เช็คว่า minute นะครับ ดูว่า minute น้อยกว่า 10 นะครับ ถ้า minute น้อยกว่า 10 เราจะ write 0ออกมานะครับ เราจะทำการ write 0ออกมา เพื่อ ไม่ให้ตัวเลขมันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า เผื่อ วินาทีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะ ใส่เข้าไป ก่อน นะครับ ก่อนที่จะ พิมพ์ หรือใส่ไว้หลังโคลอนนะครับ โคลอนที่คั่นระหว่างชั่วโมงกับนาทีครับ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงนาฬิกาให้ทำงานได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้หลักการ สร้างเมนูนะครับ เบื้องต้นเราต้องกำหนดก่อนนะครับว่า เราจะใช้เมนูไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เรามี select up down left right นะครับ ผมจะใช้เมนู select นะครับ เพื่อเข้าสู่การ โหมดการตั้งเวลานะครับ ส่วน left right จะใช้ปรับชั่วโมงนะครับ up down จะใช้ปรับนาทีนะครับ ส่วนวินาทีคงไม่มีใครซีเรียสไปตั้งนะครับ ก็จะให้เวลาเซตก็จะให้วินาทีเป็น0เริ่มจาก ทำการตรวจสอบนะครับ ถ้ายังไงกลับไปทบทวนเรื่องปุ่มกดนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ เราจะทำการตรวจสอบนะครับ ด้วยคำสั่ง if นะครับ if ปุ่มกด อยู่ที่ Analog pin A0 นะครับ เราจะทำการตรวจสอบว่าเป็นปุ่ม select หรือไม่ ปุ่ม select ค่าจะอยู่ระหว่าง 600 ถึง 800 นะครับ 600 ถึง 800 ก็ไปที่ operator นะครับ ใช้ การเชื่อมตรรกะ and นะครับ มี มากกว่า 600 นะครับ ตรงนี้ 600 น้อยกว่า 800 นะครับ A0 ต้อง มากกว่า 600 แล้วก็ น้อยกว่า 800 นะครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็คือเราทำการตรวจสอบว่าเป็นการกด ปุ่ม select หรือไม่นะครับ ถ้ากดก็มาทำใน ช่องว่างใต้ if นะครับ อันนี้เรา จะใส่ไว้นะครับ หลังจากแสดงผลนาฬิกา แสดงผลวินาทีเสร็จแล้วนะครับ เราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เพื่อให้มั่นใจว่า ตอนกดลงไปแล้วเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยปล่อยมือหรือยังนะครับ เราจะ ใช้ คำสั่ง wait until นะครับ ตรงนี้นะครับ wait until การที่ ผู้ใช้กดปุ่ม select แล้วก็ปล่อยมือนะครับ การปล่อยมือก็คือ ไม่มี การกดปุ่ม เพราะนั้นค่าของ analog read จะ มากกว่า 800 นะครับ เราก็ก๊อปอันนี้ออกมานะครับ analog read ต้องมากกว่า 800 นะครับ ทีนี้เพื่อให้ ผู้ใช้ รู้ว่ามีการกดแล้วมีการตอบสนองนะครับ หลังจากการกดเราก็จะทำการ clear screen นะครับ clear screen เสร็จแล้วก็ ปล่อยมือเมื่อปล่อยมือนะครับ จะทำการ แสดง นะครับ ค่าออกมาที่บรรทัดที่ 1 นะครับ Set time นะครับ จากนั้นก็ แสดง ชั่วโมงกับ นาทีนะครับ ก็คือ เราจะแสดง ชั่วโมงกับนาทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะแสดงอยู่ที่ ลายที่2นะครับ ลายที่2 คอลัมน์ที่5นะครับ ทีนี้ เราได้ค่าเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็คือโชว์ว่าเมนู set time นะครับ บรรทัดที่2ก็จะเป็น เวลาชั่วโมงกับนาทีนะครับ หลังจากนั้น เราจะเข้าสู่ วงรอบการ กดปุ่ม up down left right นะครับ เพื่อที่จะตั้งชั่วโมง กับ นาทีนะครับ แล้วก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีการกดปุ่ม select อีกครั้งไหมนะครับ ถ้าเป็นการกดปุ่ม select อีกครั้งนะครับ แสดงว่าเราต้องการกลับไปสู่โหมดการแสดงเวลาปกตินะครับ เราก็จะใช้ loop repeat นะครับ until นะครับ ก็คือ ใช้ loop เพื่อตรวจสอบว่า มีการ กดปุ่ม select อีกหรือไม่นะครับ อันนี้คือ ลูปนี้นะครับ จะทำการ ตรวจสอบ นะครับ จะทำการตรวจสอบ ว่ามีการกดปุ่ม select หรือไม่นะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม select นะครับ ก็จะหลุดออกจากลูปนี้ทันทีนะครับ เราก็จะตรวจสอบว่า มีการปล่อยหรือยังนะครับ มีการปล่อย ปุ่มกดหรือยังนะครับ อันนี้ ในลูปของ repeat until เนี่ยนะครับ เราจะ ทำการตรวจสอบคีย์นะครับ ก็คือ ตรวจสอบปุ่มกดนะครับ เราก็สามารถที่จะ เราสร้างฟังก์ชัน if นะครับ เริ่มจากปุ่ม left นะครับ ปุ่ม left ก็คือชั่วโมงนะครับ ดูว่าปุ่ม left ก็คือ 400 นะครับ 400 ถึง 600 นะครับ ปุ่ม left นี่เราตรวจสอบปุ่ม left แล้วเราก็จะสร้างแบบเดียวกัน นะครับ สร้างไว้ 4 ปุ่มเลย 3 ปุ่มเลยนะครับ สร้างไว้รอเลยนะครับ เราจะทำการตรวจสอบ อันนี้ตรวจสอบว่าปุ่ม left นะครับ ปุ่ม right ก็คือ 200 นะครับ ปุ่ม right คือ 60 นะครับ 60 60 ถึง 200 นะครับ อันนี้คือปุ่ม right นะครับ ถัดมาคือ ปุ่ม โทษทีครับ ปุ่ม right คือ จะต้อง น้อยกว่า 60 นะครับ อันนี้คือ ปุ่ม up นะครับ อันนี้ปุ่ม up 60 ถึง 200 นะครับ ปุ่ม up ทีนี้ 200 ถึง 400 ก็จะเป็นปุ่ม down 200 ถึง 400 ก็จะเป็นปุ่ม down นะครับ ทีนี้เราทำปุ่ม right นะครับ ปุ่ม right คือ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 60 อันนี้ น้อยกว่า 60 นะครับ นี่ปุ่ม right เพราะนั้นเราจะแทรกปุ่ม right ไว้ตำแหน่งที่ 2 นะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้คือปุ่ม left นะครับ หรือถ้าใคร กลัวจะงงนะครับ ก็อาจจะคลิกขวา นะครับ แล้วก็ add comment ไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์จะอยู่ไกลไปนิดนึงครับเลื่อนเข้ามา อันนี้คือ ปุ่ม อะไรครับ ปุ่ม left นะครับ left ก็คือ เพิ่มก็คือ บวก บวก1ก็คือเพิ่มชั่วโมงนะครับโทษ ปุ่ม left เราจะลบชั่วโมงลง1นะครับ ทีนี้เราก็สร้าง ตัวแปรเพื่อ ควบคุมการเพิ่มลดนะครับมาเราสร้างตัวแปร ครับ มันคือเป็นตัวแปรชั่วโมงนะครับให้เป็น HS ตัวใหญ่นะครับ ครับแล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่งให้เป็น MM ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ งั้นเราจะทำการ เซตค่านะครับ ให้ชั่วโมง ครับก่อนที่จะเข้าลูปตั้งนะครับเราจะ เซตค่าให้ชั่วโมงกับ นาที เป็น ค่าก่อนหน้านะครับที่เก็ตมาได้นะครับก็คือ ชั่วโมงคือค่านี้นะครับ นาที ทีนี้ ถ้ามีการกดปุ่ม left นะครับ เราจะเพิ่มค่านะครับ เราจะเพิ่มค่า ชั่วโมง เราจะเพิ่มค่าชั่วโมงขึ้นมา1นะครับ อันนี้ปุ่ม right ใช่ไหมครับ ปุ่ม right จะลดค่าชั่วโมงลง1นะครับ ปุ่ม right จะลดค่าชั่วโมงลง1ครับ ก็ใส่เป็น-1ได้เลยนะครับตรงนี้ เช่นเดียวกันอันนี้คือ ปุ่ม up นะครับ60ถึง200คือปุ่ม up เราก็จะ ขึ้น ครับ เพิ่ม อันนี้ ปุ่ม ดาวนะครับเพิ่มด้วย-1ก็คือ ลดค่ามันนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราก็จะเอาค่าที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ มาทำการแสดงผลนะครับ เราก็ ไปที่ cursor นะครับ จะอยู่ที่ตำแหน่ง 25 นะครับ ก็คือลายที่ 2 คอลัมน์ที่ 5 นะครับ จากนั้นเราก็จะทำเลียนแบบเลยนะครับ ก็คือ เอา hh กับ แต่ทีนี้ตัวแปรใน mBlock เนี่ยจะเป็นตัวแปรแบบทศนิยมนะครับ เวลามาแสดงผลมันจะแสดงผลจุดด้วย เพราะนั้นเราต้องใช้โอเปอเรเตอร์ตัวหนึ่งคือคำสั่ง round นะครับ round ก็คือปัดเศษนะครับ เอาค่า hh เนี่ยมาปัดเศษก่อน นะครับ แล้ว ถึงทำการ แสดงผลนะครับ ก็เช่นกันเช่นเดิมนะครับ ต้อง ตรวจสอบว่า ชั่วโมงเนี่ยมันมากกว่ามันน้อยกว่า 10 หรือไม่นะครับ ถ้า น้อยกว่า 10 นะครับ ชั่วโมงเนี่ยน้อยกว่า 10 เราก็จะไล่ 0ออกมาครับ เราก็จะไล่0มาคั่นไว้นะครับ แล้วค่อยไปไล่ เราค่อยไปไล่ ค่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็คั่นด้วยโคลอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการก๊อปชั่วโมงมานะครับ ตัวนี้ ก็เปลี่ยนเป็น MM นะครับ เป็น minute นะครับ minute เสร็จแล้วเราก็จะหน่วงเวลาไว้ สักประมาณครึ่งวินะครับ อ๋อ อันนี้ เราไม่มีวินาทีเราก็จะเอา โคลอนออกนะครับ เราก็จะหน่วงเวลาไว้ 0.5 นะครับ เท่านี้เราก็ได้เมนู การ เซตเวลาอ๋อยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นการเซตค่าเฉยๆนะครับ เรายังไม่ได้สั่งงาน ให้มันอัปเดต กับ DS 1307 เลยนะครับ เพราะนั้น ลูปที่ 2 ตรงนี้นะครับ ลูปที่เป็น ลูป repeat until เนี่ยเป็นการ ตั้งนะครับเป็นการตั้ง ชั่วโมงกับนาทีนะครับหลังจากตั้งเสร็จแล้วเราก็จะไปกดปุ่ม select จากนั้นเราก็จะทำการเซตค่าตรงนี้นะครับ เซตค่าหลัง wait until ตรงนี้นะครับ พอเซตเสร็จเราก็จะทำการ clear screen นะครับ กลับไปทำงานโหมดเดิมครับ เซตปีก็เอา value นะครับ เอา value ปีมาใส่นะครับ ปี เซตเดือนก็เอามาครับ เซตวันครับ อันนี้ก็คือเดือนนะครับ อันนี้คือ weekday ครับส่วนชั่วโมงนะครับชั่วโมงเราก็เอา ราวของ ชั่วโมงมาใส่ ราวของมินิทมาใส่ Second ก็เป็น0นะครับ เท่านี้ก็เสร็จการสร้างเมนูนะครับ เดี๋ยวอัปโหลดแล้วมาดูกันครับ หลังจากทำการอัปโหลดแล้วก็จะได้นาฬิกาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรากดปุ่ม select นะครับ ก็จะได้เมนู set time ขึ้นมานะครับ ผมจะปรับ กดปุ่ม left นะครับ left ก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่ม กดปุ่ม right ก็เป็นลดชั่วโมงนะครับ ปุ่ม up นะครับก็เพิ่ม นาทีนะครับ ปุ่ม down ก็ลดนาที หลังจากนั้น เรากดปุ่ม select อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเซตเวลา จะเห็นว่า เราประยุกต์ใช้ปุ่มกดนะครับ เพื่อทำการสร้างเมนู เซต เวลา ทีนี้ไอตัวชิปตัวนี้มีฐาน backup นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา ดึง USB ออกนะครับ เวลาก็จะยังเดินต่อ แต่ เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับ ถ่านก็จะหมดนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนถ่านเราก็ต้องมาตั้งนาฬิกาใหม่ คราวนี้จะเห็นว่าเราไม่ต้องเขียนโปรแกรมเพื่อทำการตั้ง เวลาให้กับชิป DS1307 อีกแล้วนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับการนำไปใช้ประยุกต์ สร้างนาฬิกาเพื่อ การควบคุม ในอนาคต ขอบคุณ ที่รับชม สวัสดีครับ